เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วนะเป็นแนวทาง 16 มกราคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเราไปชม เจ้านี้แนวทางบนล่าง แบบ4ตัวนะแบบ4ตัว 4 5 6 7 4 5 6 7ดึง7รอง6ดึง7รอง6ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันยัง ทันใจ ต่อไปครับไม่นี่เอ้ยแบ่งปันแนวทางวิ่งล่าง2ตัว แบ่งปัน5 3 5 3แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางวิ่งล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก5335ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย6และก็8 8 1 5 9 1 6 9 1 8 8 3 5 9 3 6 9 3 8 8 5 5 9 5 6 9 5 8 9 8 9 5 9 6 5 9 8 5 8 8 5 9 9 6 9 9 8นะท่านเจ้าทุ่งทานตะวัน เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน กิจจาครับท่านใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง6 4 6 5 6 6 6 7 8 4 8 5 8 6 8 7 4 4 4 5 4 6 4 7ชน4ชน6นะท่าน4 5 6 7และก็6 8 4ชน4ชน6จับคู่นะท่าน ชอบ10ชอบ47แล้วก็87เจ้านี้สนบลสนบล10หน่วยบุญล่าง3 4 5 6 7 3 4 5 6 7แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อย่าง เร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้เนาะใบนี้ก็สุดจัดปลัดบอก แบ่งปันทาน วันพุธนะท่าน3ตัว179 179นะ179 3ตัวเป็นแนวทาง เจ้าสุดจัดปลัดบอกนะ เจ้าของแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้กิจจานะท่านเจ้ากิจจาแบ่งปันตัวเดียว7นะ7 8 7 4 7 5 2 7 8 4 7 8 2 7 8 4 7 8 คู่7 8 7 4 7 5นะตัวเดียว7ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับเจ้านี้พัด แบ่งปันตัวเดียว5ชุด152 5 2 1 5 1 2 5 5 1 5 2 5 2 1 5 1 2 5 5ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัวล่าง2 6 2 7 2 8 2 3 3 6 3 7 3 8 3 3 4 6 4 7 4 8 4 3 5 6 5 7 5 8 5 3แนวทางล่าง1 2 3 1 2 3ก็ขอบคุณมากครับสำหรับแนวทางข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดรวมนะ ชุดรวม3ตัว สายทหารวิ่งนะ904 919 918 954 135 591 83 85 39เนาะ รวม8ชุดเป็นแนวทางนะแล้วก็9วิ่ง9วิ่ง4ก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับแนวทางข้อมูล ไปต่อกันเจ้านี้ก็เป็นแนวทางบนล่างนะท่านแบ่งปัน2 0 2 1 2 8 2 9ล่าง6 2 6 3 6 4 6 5ครับท่าน ก็เป็นแนวทางบนล่างนะเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง 081819240596 การ 97105820555 ครับนะ ก็เป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบต่อไปเจ้านี้ดุ่ยภรัญแนวทางชุด3ตัว 254604840 54240 6480 784076986 367 880 881 980 981 081 8111 813 86ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปเลยเจ้านี้ครับเต้ราศีมังกรแบ่งปันแนวทางล่าง 91357 91357นะ แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านเจ้าเต้ราศีมังกรเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจไปต่อกันเลยเจ้านี้ ฮึนจุนกุยฮึนจุนกุยแนวทางล่างนะแบ่งปัน1ตัวเดียวนะ แบ่งปัน1ตัวเดียว13นะ คู่1 3 1แล้วก็13ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว บนนะท่าน คู่2ตัวตดนะท่านนะ0409 3439นะอดีตที่แล้วก็ครบ4445อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่าน77นะ07 90 91ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ4ชุดนะ0409 3439ครับท่าน บางครั้งก็แบ่งปันหลายชุดบางครั้งก็แบ่งปันน้อยชุดนะ ต่อไปครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางยายเล แบ่งปันนะ622911 622911 2211 622911 2211เจ้านี้ก็แบ่งปันนะท่านอีกหนึ่งแนวทางเจ้าใหญ่เลนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับท่านนะปีเก่าไปแล้วปีใหม่ก็เข้ามานะก็ ขอให้ท่าน ผู้ชมและก็เอ็กมินนะท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามนั้นนะท่าน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็เจ้า19วิ่งบนนะท่านตัวเดียว เบ่งปัน6นะท่านนะเบ่งปัน6ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็แบ่งปัน4นะแล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวเดียว อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่านนะท่านแล้วท่านใหม่นี้ครับ6นะตามนี้ ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน อดีตที่แล้วก็ผ่านหลัก10หน่วยนะท่าน4 4นะ หลัก10ก็4หลักหน่วยก็4นะท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 1ตัว เป็นนะท่านรอสน110หน่วยครับท่าน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับท่านผู้ชมนะเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป ก็ขอสวัสดีครับ